ขั้นแรกก็คือเปิด ขยับมาตรงนี้ แล้วก็เปิด แล้วก็เทน้ำให้ท่วมตัวนี้ เทน้ำให้ท่วมตัวนี้ก็คือเซ็นเซอร์ โอเค ให้ท่วมประมาณนี้ ให้ท่วมเสร็จปั๊บ ใส่ที่รองตัวนี้ลงไปนะครับ เสร็จปุ๊บ ก็ใส่ ใส่ ตัวนี้อุปกรณ์ที่เรา sterilize ไว้ในตะกร้านี้ ใส่มาตะกร้า เออ ตะกร้านี้ ลงไปเสร็จปั๊บ ก็ ใส่ แล้วก็ปิดฝา ตึ๊บ พอปิดเสร็จปุ๊บ กด close หลังจากปิดเสร็จวิธีการใช้งานก็คือเปิดไฟ ปั๊บ แล้วก็กด start เลยปุ๊บ ไฟจะขึ้น preparation ไปเรื่อยๆ แล้วก็อุณหภูมิก็จะค่อยๆขึ้น จะเป็นนี้ โอเค
เสนอให้ใครวะ ไปรษณีย์ไทยครับ ที่ที่ขายของของ แต่ถ้าเป็นเอกชนอ่ะแล้วระบบ พอผมทำเสร็จปั๊บ
นี่คือเอาราคาไป
สามสิบเปอร์เซ็นต์ผมสามสิบเปอร์เซ็นต์กำไรสามสิบเปอร์เซ็นต์ พอเสร็จปั๊บก็มากด
รอแป๊บหนึ่งให้มันเย็น อ่า ได้ยินเสียงตืดตืดตืดร้อยสามสิบห้า
พอเป็นราคาที่เราต้องการที่จะขาย
เป็นอย่างนี้คือ finish ละ
แล้วเป็นราคาเรากำไรสามสิบ
เห็นไหม
เราก็ต้องบวก
ปุ่มค้างนี้คือ finish เสร็จปุ๊บกด stop แล้วก็เปิดเครื่องกดสวิตช์ปึ๊บ ตรงนี้ต้องให้ดูเป็นศูนย์แล้วกด สิ่งนี้ต้องทำความสะอาด ทุกสัปดาห์ก็คือใช้ตัวนี้ เกี่ยวช่องที่หนึ่ง สอง ช่องที่สาม ปึ๊บ เกี่ยวนี้
เริ่มขายยัง
แล้วก็ถอดออกมาเพื่อทำความสะอาด เวลาใส่ก็
เริ่มขายยัง
ใส่ลง อ่า